สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัว ในเดือนตุลาคมนี้ ดาวประจำตัวของท่าน โคจรอยู่ที่ราศีกันคือภพวินาศ ที่หมายถึงการอยู่เบื้องหลัง สิ่งที่ปกปิด ไม่เปิดเผย ในช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบตุลาคม ท่านจะต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง มีสติในการดำเนินชีวิต หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวประจำตัวจะโคจรเข้าทับลัคนาตนเอง มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี คือมีความเข้มแข็งมั่นคง วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพุธก็จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลด้วย ส่วนดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าราศีตุลในวันที่ สิบแปด ตุลาคม จะเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง จะมีดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์ และดาวพุธ ทับลัคนาเกิดของชาวลัคนาราศีตุล ซึ่งดาวทั้งสามดวงนี้เป็นกลุ่มดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ จะให้ผลดีแก่เจ้าชะตาในด้านการติดต่อสื่อสาร การเจรจา มีดาวคู่สมพลคือดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ให้ผลดีในด้านการมีอำนาจวาสนา มีเครดิต มีอำนาจ และยังมีดาวคู่ธาตุน้ำ คือดาวพุธและดาวศุกร์ ส่งผลดีในด้านความราบรื่นในการใช้ชีวิต ท่านจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ในเดือนนี้จึงเป็นเดือนแห่งความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของชาวลัคนาราศีตุล ในด้านการงาน ช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านที่ทำงานอยู่เบื้องหลังงานที่ไม่ออกหน้า หรืองานออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้าน จะส่งผลดี ท่านที่ทำงานประจำควรหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับคนรอบข้าง เพราะจะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตาเสียเอง ในวันที่ สี่ ตุลาคม ดาวเกตย้ายเข้าสู่ภพสหัชชะ ที่หมายถึงการติดต่อสื่อสาร การเข้าสังคม ท่านอาจจะมีการพบปะผู้คน ได้เจอสังคมใหม่ๆ บางท่านอาจมีการเซ็นสัญญา หรือมีแขกมาเยี่ยมเยือน อีกในหนึ่ง ท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางทั้งใกล้และไกล ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ดาวเสาร์จะเดินหน้าเป็นปกติในภพพันธุ ท่านที่ว่างงานหรือรองานอยู่ มีโอกาสที่จะได้งานทำในช่วงนี้ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว จะมีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ท่านที่ทำงานประจำก็จะมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ๆมากขึ้น ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าภพตนุ ทับลัคนาเกิด ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสาม ตุลาคม ก็จะมีดาวศุกร์และดาวพุธ ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด ในช่วงนี้จึงเป็นช่วงที่ดีของชีวิต เพราะท่านจะมีกลุ่มดาวแห่งโชคลาภและความสำเร็จ ทับลัคนาเกิด ท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยเฉพาะท่านที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆ งานศิลปะบันเทิง การท่องเที่ยว อาหารและเครื่องดื่ม การเงินการลงทุน งานบริการต่างๆ จะมีงานเข้ามามากขึ้น และยังรวมไปถึงท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพ การเจรจา งานติดต่อสื่อสาร การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ท่านที่เป็นตัวแทนนายหน้า พ่อค้าแม่ค้า จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ภาพรวมหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีตุล จะมีความโดดเด่นและก้าวหน้าค่ะ ในด้านการเงิน ในเดือนนี้จะมีโอกาสที่ดีทางด้านการเงิน เพราะในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงิน จะย้ายออกจากภพมรณะ เข้าสู่ภพสุภะ ที่หมายถึงความดีงาม ความเจริญก้าวหน้า ความราบรื่น หรือทางไกล ท่านมีเกณฑ์จะมีความคล่องตัวมากขึ้นเกี่ยวกับลาภผลทางการเงิน บางท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากทางไกล อีกนัยหนึ่ง ท่านจะมีโอกาสมีโชคลาภจากการเดินทางไกล ท่านมีโอกาสได้เงินมาแบบง่ายๆ ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศหรืองานออนไลน์ จะส่งผลดีมาก นอกจากนี้ในครึ่งเดือนหลังมีดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะหรือโชคลาภมาทับลัคนาเกิด ดาวโชคลาภทับตัวเช่นนี้ ส่งผลดีต่อท่านเป็นอย่างมาก ท่านจะประสบผลสำเร็จ มีชื่อเสียง มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน หรือได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ส่วนท่านที่มีการลงทุน มีโอกาสได้ผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจ ในด้านของความรัก ดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิ โคจรอยู่ในภพสุภะเช่นนี้ ท่านที่โสดมีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ ท่านมีโอกาสพบรักจากการเดินทางไกล มีเกณฑ์พบรักจากสังคมออนไลน์ ท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนกันในทุกๆด้าน สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ